ดูดวงรายเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ทางด้านการงาน ในช่วงเดือนนี้ จะมีความกดดันในเรื่องการงานเยอะขึ้น ต้องระวังผู้ใหญ่ คาดหวังในผลงาน หรือต้องการให้คุณทำงานที่มากขึ้น ตัวคุณจะสามารถจัดการมันได้ดี แต่คุณจะรู้สึกเหนื่อย และเครียดมากไปพร้อมๆกัน ทางด้านการเงิน ในช่วงนี้คุณจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถ หรือที่อยู่อาศัยมากขึ้นกว่าเดิม นอกจากนี้ ตัวคุณเองอาจจะต้องใช้จ่ายเงินก้อนออกไปในสิ่งที่ไม่คาดคิด ทำให้คุณรู้สึกเริ่มกังวลเรื่องการเงินได้ ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ในช่วงนี้ต้องระวังการเจอคนที่มีคู่ หรือมีครอบครัวอยู่แล้วเข้ามา แล้วเข้ามาหลอกคุณไม่ยอมบอกความจริงแต่เนิ่นๆ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว คุณและคนรักจะมีความเข้าใจกันดี แต่ช่วงนี้อาจมีประเด็นที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวเข้ามา ทำให้คุณและคนรักมีความทุกข์ใจกันได้ ทางด้านสุขภาพ ระวังเรื่องความเครียด อาหารไม่ย่อย